สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนสมองสุบพ่อพ่อก็ซ่องน้องแทนพี่น้องเอ้ยหลังจากอ่านขึ้นมาแต่เผากะพี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นกำลังต้มหน่อไม้แกงใส่ แกงเพิ่นกำลังสิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
ป้าอันคนที่อันอะไรพี่น้องเอ้ย ป้านั่นแหละว่าเพิ่นสิแกงใส่หยังเนาะพี่น้อง ว้าว แกงใส่ อันนี้ โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง อันนี้คือเห็ดไข่ได้พี่น้อง เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่สามดอกล้วนๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิอันนั้นเลยอันนี้เห็ดเพาะพี่น้อง เห็ดเพาะนี่สิแกงใส่หน่อไม้แม่นบ่
ใช่แล้ว
ใส่แล้ว
อืม
อันนี้คือเห็ดโปก แม่ของแทนไปมื้อเช้านี่ก็ได้พ่ออ้อแต่ว่าแม่ของแทนบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย บ่ถือโทรศัพท์ไปนำ ไปกับลูกชายพี่น้องเอ้ยว่าอย่าปากดังปากดังแห้งก็ว่าเห็ดปวกบ่แม่เห็ดปวกบ่แม่ว่าซะแห้งก็ถามลูกชายก็ได้พี่น้องเอ้ยไปกับลูกชายมื้อเช้านี่พี่น้องก็ได้พ่อออยู่ นี่พี่น้อง ต้มสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกกับเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นกำลังสิตำข้าวเบื่อแกงพี่น้องซีมือป้า ว้าวเห็ดไข่ใหญ่พี่น้องโอ้ยแม่งแทนเห็นแม่น้องแทนดอกเศร้าบาทแม่น้องแทนก็สิซื้อได้นี่พี่น้อง เพิ่นเอาไว้ขายพี่น้องเพิ่นบ่กินเพิ่นอันเอาไว้กิน เห็ดเพาะอันนี้นะพี่น้องกินดิบก็ได้แม่นบ่ปะ
อืม
กินดิบก็ได้ อืม หลังจากอันแม่น้องแทนก็มาหาเลาะยิงไก่ยิงกาแท้นี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าเด็กก็ถือไก่ป่ายิงผ่านยิงพักไปถือไก่ป่าเซยมันก็สร้างถ้าถือข้อน่ะสิคือสิหิวมากนี่ปะถือขาบ่
ที่ข้อทุกที่เป็นป้ามาคั่วบ่
<laughs> ถ้าถือข้อแล้วก็เสียป่ามาครัว อืม
ลุงกะเลย
มันลงกะก็ยิงพระยิงพังก็บ่ได้ตั้งใจยิงเดี๋ยวพี่น้องยิงให้มันย่านมันนั่นน่ะแหละผัดไก่พอประมาณสิบประมาณเช้าแล้วถือขามัน ขาหักเซย ป่าเนี่ยพี่น้องที่ว่าลุงเพิ่นนั่นอันนั้นแหละแต่ว่าตอนนี้ลุงเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้แหละพี่น้องเพิ่นกินยาอันนี้แหละยังนะ
โคทรง โคทรง
ยาโคซงพี่น้องเอ้ยนี่
อ่า มันเอาข้าวให้โทษทัดมันดิ
ข่าวในโทรทัศน์เพิ่นว่ากวดละพันกวดละเท่าไหร่นี่ปะ
พันสอง
กวดละพันซองพี่น้องนี่ อันนี้คืออาจสิเป็นชื่อมันหรือว่าในใดนะโคซง
เออ เออนั่นแหละ
โพซง
อืม
โพทรงเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและอีหยังอันนี้นะโอ้ยแม่งแทนอ่านถ้าเป็นอันอันนั้นแม่งแทนอ่านบ่อยากเข้าใจพี่น้องเอ้ย
น้ำ
เอาถุญญาปะลุงกับลูกล่ะ
เพิ่นเบิดแล้วขวดหนึ่งขวดที่สอง
สบายดีปะลุง
ไปดู
สบายดี
ไป
ห่วยเดี๋ยวเบิ่งกล้องก่อนถุญญาก่อนเร็วๆแม่พาไปหาเฮ็ดไปอีกบ่
บัง
เดี๋ยวแม่ใหญ่ผากเงินมาให้ใช้อีกนะลูก
ไปอีกบังดักบัง
เบิ่งยังแล้วมันสิมียังลูกมันเบิดแล้วพ่อใหญ่กินเบิดแล้วนี่นะนี่น้ำสียังปะ
มันจะออก
น้ำเป็นน้ำผลไม้บ่
เออ
อืม
นังนะ
มื้อเช้านี่อย่าปากอย่าปากลูกอย่าปากก่อนแห้งกระปากดังแม่เก็บเฮ็ดบ่แม่แม่เก็บเฮ็ดบ่ว่าซะโอ
เป็นนัง้
ย
เป็นนัง
อืมพี่น้องกำลังต่ำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ยยั่วยั่วเลยพี่น้องเหมือนมีทั้งเฮ็ดรวมพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะพี่น้องเอ้ยคือผักขะแยงหน่อยพี่น้องเอ้ยผักขะแยงหน่อย
หัน
ผักยัง
แงน้อย
ผักยังล่ะ
หักหักแง
ถูกต้องผักแยงน้อย
น้อย หัก
ป้าเพิ่นกำลังตักปลาแดกใส่พี่น้องเอ้ย
บ่น้ำห่อนซะก่อน
ป้าเพิ่นกำลังตักปลาแดกใส่ข้าวเบื่อลงไปจ้ะพี่น้องจ๋าอือหือ
ออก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 บ่
หมอกำลังพดเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บเลย
แซ่บเด้อ
แซ่บเลย
แซ่บ
แซ่บ
อืมแซ่บ
นู่น
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่
แซ่บ
ใบยะนางเขียวพี่น้องเอ้ยรอเพิ่นใส่ผงนัวพี่น้องเพิ่นสิใส่จักบ่วง
บ แซ่บ
หนึ่งบ่วง
แซ่บแซ่บแซ่บอืม
สอง
สองบ่วงอ้าวใส่ใส่สอง
โอ้
<laughs> ใส่ซองบ่วงพี่น้องเอ้ย
หัวคือคนละแขก
ผักขะแยงน้อยลงไปพี่น้อง
อืม
ว้ายพี่น้องยั่วยั่วพี่น้องเอ้ย
เอาพักขะแยงลงใส่แล้วก็อัดข้าวหม้อปิดไว้
ยั่วยั่วพี่น้องเอ้ย
ปิดเลยปิดทำไม
รอเบิ่งรอส้มตอนกินนะพี่น้องเนาะว่าสีแซ่บสีนัวส่ำใดพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
ได้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกแล้วก็เห็ด
อ๋อ
เห็ดเพาะแล้วก็ผักขะแยงน้อยอ่อนพี่น้องเอ้ยผักขะแยงอ่อนเนาะอัน
เฮ็ดเฮ็ดไข่ก็มีเฮ็ดกี่บนแรง
อืมพี่น้องเอ้ยหมอกำลังโพดกำลังได้ที่พี่น้อง อาการของลุงเพิ่นก็ดีขึ้นแน่แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มีฮะเพิ่นก็กินหลายอย่างเนาะเพิ่นก็หากไม้แน่
หักไม้แน่กับผู้ชง
กับยาโคซงพี่น้องเอ้ยสั่งมาแต่ฝั่งไทยแม่นบ่
เออ มาแต่บริษัทนั่นแหละ
สั่งมาแต่ฝั่งไทยมาแต่บริษัท สั่งเอาเทื่อละกวดพี่น้องเพอกวดละพันสองไผก็ มันก็
เงินบ่หลาย
เงินก็
เงินบ่มี
เงินบ่มีพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็สั่งมาแต่พุ่นแหละเพิ่นเฮาก็ไปเอามาประมาณ ส่งมาส่งมาประมาณมื้อมื้อหนึ่งสองมื้อก็ฮอดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะเพราะว่ามันไปไทยมาไทยได้ง่ายแล้วเริ่มสิไปง่ายมาง่ายแล้วไทยก็ ก็เริ่มไข้แน่แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้
เขาเปิดแล้วเด้ด่านใหญ่
ด้านใหญ่ด้านยังเพิ่นก็เปิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
วันที่หนึ่งนี่สิเปิดด่านน้อยบ่
ด้านน้อยไปแห้งก็ดีแล้วสบาย
โอ้ย
ไปไสมาไสก็ง่าย ปาดพี่น้อง ปาดมีแต่เห็ดปวก
อืมนัวอยู่ไหน
อื
อืมโอเคเห็ดที่ฝืนเนาะอืมเห็ดพอเห็ดปวกเนาะ
มพี่น้อง อือหือ
ให้
มีทั้งเห็ดพอเห็ดปวกเห็ดหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ยแกงรวมลงไปไปพี่น้อง
อืม อืม
รอเบิ่งรอส้มตอนกินพี่น้องเอ้ย ว่าสิแซ่บสินัวซำใด
แซ่บเนาะ
กำลังตักพี่น้อง
มาแต่หาเฮ็ดแล้วก็บ่ได้มู่วีผู้เกี่ยวหมากกันยังนั่ง
นั่ง
อืม
น้อยเดียวหนึ่งย่ามันบ่กุ้มว่าสิไป
นั่ง นั่ง
ก็บอกกระซามลงมา
เออสิหากะเที่ยวเอามุนแน่บ่ได้หาจัก
ให้ หนูบ่
ไว้นี่แหละ
มะกะทินก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
ให้หนู ให้หนูให้หนู
ป้าพี่น้องย่างคักเลยแหละ
จะไม่เอาลายปัดเพื่อจะกินเปิดเนาะ
ให้หนูให้หนูให้หนู
ถ้าเบิ่งโลดไม่ใหญ่
ให้หนู
ลูกชายไปไข่นกไข่นกว่าซะ
กูละเบื่อเด้
เป็นผู้บ่าวหลาย ปัดได้มันสิได้
มึงกลัวลูกมึงนี่นะทอน
พูด ป้า
มึงโอ้
อยากได้ไข่นก
เขาจะเกิดได้ไงมากกูก็เห็นแต่มึงนี่แหละ
โหดแล้วเนาะ
หกกะหกกว่าหมู
อืม
นั่นนี่เนาะยามมื้อแรงก็ดี
บอก แนวนี้มึงน่ะ พ่อแม่
พูดว่าเข้าไปมันก็ไปคือเก้ามันให้แล้ว
นี่มัน
บ่เผ็ดบ่เค็มมันก็บ่มี
กำลังวุ่นวายย้อนน้องแทนพี่น้องเอ้ย
จ้า
ย้อนย้อนอยากได้ย้อนย้อนอยากได้อันไข่อันนั้น
ยึดให้เอ้า
ไข่เห็ดเพาะ
ยังเมื่อย เพราะไข่นก
ไข่นก
เมื่อยอิ่มน้ำ
ให้หนู
พูด
ไข่นกบ่เนี่ยนี่
ไข่นก
ตักเอาแต่ไข่นกผู้ใดเพิ่นตักเอานะ
ว่านนี่ไป
ให้แม่งพาไปหาเด้อไข่นกมาเด้อ
เอาเอาทางในเช้าในได้ดอกท้องถวยคนเฮ็ดพอขายนะ ประมาณหาทางหน้ามีก็บ่มีหึ
แม่ใหญ่บอกกินบ่แม่ใหญ่
บ่มี หน้ามีก็ยังบ่มีหน้าแต่หน้ามีแหละเฮ็ดพอน่ะแหละบ่มีเออบ่มีไปดอกมื้อนี้
อีหยัง บ่มีบ่มี อืม
บ่มีบ่มีบ่มี
เอออยู่ว่า เดี๋ยวแต่ลูกก็บ่ขึ้นมาสู้ให้จังว่า
อื
ตะกี้ร้อยมันจะขึ้นมาสู้ผู้ที่อัน
ม
อ้าวไข่นก
เขาออกเฮ็ดเที่ยงมันบ่ได้มา
อยู่เพื่อนคุณยังร้ายไข่นก
ยังผู้หนึ่งพี่น้อง
มาสิว่าแล้วเพิ่นออก
ยังนอกหน้าใหญ่ยังบ่ทันได้เห็นซอด
หน้า เขาออกตกก้าว่านมื้อนี้เอาเขาเฮ็ดออกเฮ็ดหัวมื้อนี้นะ
เจ็บแห้งบ่
มันเผ็ด
แซ่บบ่ลูก
ถ้าเอียงสูงหูใส่อันผมนะ
ที่สม งานที่แม่
มาเด็กมันคือว่าไปเรียนน้ำกันอีกถึมอยู่กับเที่ยงอันไม่ถาซารีพุ่น
ไม่
อีผลจักอยู่ใส่
เต็มอยู่หันยังวะ
อยู่เพื่อนเด็ก
เออมาเด้อบ่ เต็มอยู่หันว่างคอยอันอยู่ขึ้นมาแต่
หาเห็ด
เรื่องลุ่มเขาน่ะ
แกงแกงหน่อไม้ใส่หลายอย่างพี่น้องผู้
เรื่องพวกน่ะ
มา
เขาเด็ก
มาควักเอาไผ
มา
ควักเอาไผ
แม่
ควักแม่บ่ได้ควักป้าลุงกินน้ำบ่
ไม่ใช่อาจารย์ บ่
บ่ได้ควักป้าลุงกินน้ำบ่
บอกปลาลุงกินน้ำจี
ปลาดุงกินแกงไม้มาสิ
มาเด้อปลาลุงกินแกงไว้ฮะ
แซ่บมาสิให้นก
ให้น้อง ให้น้องแซ่บไหม
ใช่ตุ้งอย่างเหรอ
กระต้าเขานี่อยู่ป้ากระต้า
ไม่เห็นแปลก
ไปขึ้นอัน
อ่ะเห็ดใหม่ดูลูกเห็ดใหม่ดูฮะเห็ดใหม่ดูเป่าดูเห็ดใหม่ดูฮะ
เป่าเป่าเอาเห็ดจุ เห็ดสีที่ชดนะ
เห็ดเห็ดตีสีสดดูฮะเห็ดเบิ่งดูฮะลูก
เฮ็ดสดด้วยนะ
เห็ดไหมเห็ดไหมเห็ดใหม่ไหมไหมเห็ดงามๆไหมไหม
เห็ดงามเห็ดงามลูก
เดี๋ยวเขาติ้วเก็บมาไว้
มันปิดตาสั่งเนาะพี่น้อง
มันมุดเร็วมุดติ้ว
น้องแทนน่ะนะ
มันจะใส่กันอีกแล่นออกมาห้าไม่สูง
เห็ดอะไรสิ
ลงใส่ของเก่าลูก
ไม่
เอาให้
ให้พ่อใหญ่ออกให้ลูกกินบัดนี้
เก็บเอาลูกกินลูก
เอา
บ่พอใหญ่บ่มัก พอใหญ่กินบ่แล้ว
มาถึง
ยังอิ่มยังว่าอิ่มมากก็อิ่มน้ำ โอ้ย ถ้าแต่หิวคือแต่เก่านะเก้ยเขาก้อนงูแล้ว
หนึ่ง
เอาเข้ามาแล้วก็กินข้าวเช้าเนาะ
เฮ้ เฮ้เฮ้
มันบ่เผ็ดดอก
เฮ็ด บ่เผ็ด
เฮ้ยมากินแก้วบ่ให้แก้ว
บ่แมงมาตักคุณนางคักเลย
เฮ้
เออเฮ็ดพออีทอนมาตัก อืม
ฟัง ตั้งน้ำเนาะเนี่ย
เผ็ดแห้งบ่เผ็ดแห้งบ่
อยู่แล้วเช่นอันเปลือกห้ากับเอ็นข้อนี่เกินจะขึ้นอีกแล้วนี่อืมอืมงอกงามงาม
มันตีไพ่หลาย
อืมอืม ตีไผ่ร้าย
ตื่นมาทำมาก
ความดื้อความมึนพี่น้องเอ้ยน้องแทนน่ะกระดักกระโด
ผากไปให้เข้าเจ้าเนี่ยผากไปน้ำรถน้ำเครื่องบินน่ะ
พูน ไม่ใหญ่ไปแห้งกับฝากว่าซะฝากไปเอาให้อันเขาแหน่ว่าซะฝากไปให้พายพายสิรับเลี้ยง
มันดื้อกระดอเนาะ
มันดื้อเกินนี่
เรียกใหม่หมอไปจากเนาะซิมหอม
เบิ่งที่ใหม่อยู่บ่ใหม่อยู่
บัง
ซิมหอมเหรอ
ทำ
อืมไปว่าสิกินอยู่
อืม หอมมันจะซิมหอม
ทางปลาเขานี่เด้เก็บบ่งคือเบิ่งเด้อว่ะ
บัง บังอยากยัง อยากยัง
ปลาเล่นน่ะคือสิได้หลาย
ไผนะ
มึงตักออกมามึงให้กินเห็ดละงเห็ดพออันนี้
ไผ
มึงเห็นบ่
เห็นพ่อใหญ่บ่
มึงเห็นนะเออกองคำน่ะ ฮะ
นั่งกินข้าวแต่
ที่แกงที่เด็กจางไงให้แกงในทุ่งเนี้ย
ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบ
จ้างบ่นี่น่ะ
เขาเอาไปไหวไปได้
ขอโทษขออภัยหลายนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชม
ให้เก็บมา
นี่เราเราไปฝากกิน
โอ้ยถ่ายคลิปมาว่าซะลาปะลุงก่อน
ฮะดงยอนบ่